อ่ะมารีวิว Wave หนึ่งร้อยสิบ i แอล อี ดี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเลย body ประมาณนี้ช่ำๆเชงจ๋าเลย รีวิวก่อนเลยครับเบาะบาดครับโอ้ยบาดบาดบางบางบางแบบบาดมือเลยนะแล้วก็คันนี้มีโช้คหลังพอสนะครับแล้วก็มีอาร์มเชง นี่สังเกตครับ ล้อเอสตอมครับทรง A ที่สำคัญคือล้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หน้าหลังเลย นี่มาดูล้อหน้า หนึ่งจุดหนึ่ง หน้าหลังมีจานเจาะครับแล้วก็โหลดหน้าเต็มคาราเบลแล้วก็ที่สำคัญเนี้ยมีนี่ มีฟอกนิ้วเบรก นิ้วเบรกโดมิโนนะครับแล้ววันนี้เนี่ยที่มาอัปเดต ที่ร้านเนี่ยก็มีตัวนี้ครับ นี่ฮะ แปดจุดหนึ่ง งานหล่อครับแล้วก็จัดด้วยสายสวิฟไม่ใช่เด็กสาย เอส ซี แท้หัวเจ็ดหัวสี่สิบห้านะครับนี่สวยๆเนียนๆครับไล่น็อตเลดขาจับ ซี เอ็น ซี ประมาณนี้เลยนะครับนี่เนียนๆนะฮะเดี๋ยวผมจะหมุนล้อให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไง รถคันนี้ค่อนข้างจะทรงเชงนะ นี่ฮะ แล้วผมกำเบรกจึ๊บ นี่เลยฮะ จบๆนะฮะจบๆนะนิ่งๆเนียนๆนะคันนี้เนี่ยมีการอัปเดตเครื่องมาเลยนี่อะไรเดิมนะครับ อะไรเดิม นี่นะแล้วก็การล้อการล้อไม่ได้เบียดนะครับตรงสเปคพอดีเลย นะครับข้างขวานี่แบบเนียนๆเลยนะ ตรงรุ่นนะใครสนใจเชิญได้นะกดในตะกร้า TikTok ก็ได้เดี๋ยวคันนี้เนี่ยมีการ เขาเรียกว่ามี อ่า อันนั้นมาด้วย อยู่ไหนนะ อยู่ในตะกร้า คันนี้เนี่ย มี ทีเด็ดนิดหน่อย เปิดสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยดีกว่า มาดูตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะตรงนี้มาดูฮะ นี่มีไฟท้ายกระพริบด้วย ไม่รู้กระพริบค้างหรือว่าอะไรยังไง นะ โอเคครับประมาณนี้ส่งงาน Wave ร้อยสิบ i ทรงเชงอีกคันหนึ่งสีดำหล่อมากหล่อดุๆเลยใครอยากจัดทรงประมาณนี้ก็เตรียมงบมาตามงบที่ลูกค้าต้องการแล้วกันโอเคครับช่างแฟลตยะลารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ใครอยากทำรถแนวไหนสามารถทักทายมาได้ ครับผมช่างแฟลตยะลาประมาณนี้เลยครับขอบคุณมาก